ถ้าไม่ซื้อ iPhone สิบห้า เนี่ย จะซื้อ iPhone ตัวไหนดีนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะลังเลนะระหว่าง ถ้าสมมุติว่าจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่เนี่ย ตอนนี้ Apple มันจะมี iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Pro ซึ่งราคาว่ากันตามตรงราคาสูงนะครับ ตัว สิบห้า เนี่ยราคาก็ เกิน สามหมื่น นะครับ ตัว สิบห้า Pro นี่ แพงไปเลยนะครับ ก็เชื่อว่า iPhone รุ่นเก่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ รุ่นเก่ากรณีที่เป็นมือหนึ่งแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในหน้าเว็บ Apple นะครับ iPhone ที่มันจำหน่ายอยู่เนี่ยที่เป็นมือหนึ่งนะครับ จะมีตัว iPhone เอส อี นะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ iPhone สิบสาม iPhone สิบสี่ เท่านั้นนะครับ สิบสี่ ก็จะมี สิบสี่ กับ สิบสี่ Plus นะครับ กรณีนี้เราก็จะมาดูกันว่าระหว่าง iPhone เอ่อทั้งประมาณ สาม รุ่นนี้แล้วกันนะครับ ที่มันยังพอมีวางจำหน่ายทั้งหน้าของ Apple เองแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับหลักๆผมจะเน้นช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ราคาออนไลน์ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดี คือราคาหน้าเว็บ Apple เนี่ยสำหรับ iPhone ที่เป็นตัวที่มันตกรุ่นไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะตั้งราคาไว้อย่าง สิบสาม เนี่ยราคาเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถ้า สิบสี่ เนี่ยจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าในราคาที่เราสามารถหาซื้อได้จริงๆเนี่ยนะครับ ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ มันจะเป็น Shopee Lazada Banana หรือแม้แต่พวก iStudio เองนะครับ ราคามันจะไม่ใช่แบบนี้นะ ซึ่งผมสำรวจราคามาแล้วด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวราคาของอ่า iPhone สิบสาม ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้ามาดู iPhone สิบสาม อันนี้เป็นหน้าเว็บของทาง Banana นะครับ ซึ่งก็ขายของแท้แหละ Banana กับ Studio เซเว่น เนี่ยเป็นเครือเดียวกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า iPhone สิบสาม ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวเริ่มต้นนั่นน่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าหน้า store ของ Apple ประมาณเกือบๆ สี่พัน บาทได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น iPhone สิบสี่ เนี่ยนะครับ สิบสี่ เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทสำหรับราคาของ Banana นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาในพวกแบบ Shopee Lazada ผมเคยเจอ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัว iPhone สิบสี่ นะ ยังไม่นับพวกโค้ดส่วนลดต่างๆ ราคาก็ถือว่าดูน่าจับต้องมากขึ้นแล้วกันสำหรับ iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบสี่ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มันยังคงพอมีให้เห็นอยู่ในออนไลน์คือ iPhone สิบสอง แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นซีรีส์ ห้าจี ด้วยนะครับ iPhone สิบสอง เนี่ยตัวเริ่มต้นเองนะครับราคาจะประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นซื้อตามพวก Shopee Lazada ในร้านที่เป็น Official ต่างๆนะครับกับอีกหนึ่งรุ่นที่ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมก็คือเป็น iPhone สิบเอ็ด แต่ว่า iPhone สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าจะไม่เอามาเทียบเพราะเป็นรุ่น สี่จี แล้วก็เป็นรุ่นที่ออกมานานมากแล้วด้วย ในอนาคตเนี่ย iOS สิบแปด มันจะเน้นการทำงานในเรื่องของตัว เอ ไอ มากขึ้นนะครับ การที่มือถือที่มีชิป Neural ที่ดีก็จะสามารถใช้งานได้ยาวๆอีกหลายปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด เนี่ยถามผมตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีงบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อย เอาราคา iPhone สิบเอ็ด ตอนนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงบจริงๆ ผมว่ากระโดดมาเล่นพวก สิบสอง สิบสาม หรือ สิบสี่ ดีกว่า แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าระหว่าง iPhone สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ iPhone ตัวไหนน่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ตัว อ่า iPhone สิบสอง ก่อนนะครับสำหรับผมเองนะ iPhone สิบสอง ณ วันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมว่าในบรรดา สาม ตัวนี้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสอง เป็นตัวที่ไม่น่าซื้อที่สุดเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเริ่มต้นมันถูกก็จริงนะไอตัว iPhone สิบสอง เนี่ยเริ่มต้นคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในทาง Shopee นะครับสมมติว่าเราเข้า Shopee แล้วเราก็ search คำว่า iPhone สิบสอง จะเห็นว่าราคาของเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเองใช่ไหมดูไม่แพงเลยนะครับแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจอย่างเช่นตัวเริ่มต้นของ iPhone สิบสอง เนี่ยความจุมันคือ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับซึ่งความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยว่ากันตามตรงนะปัจจุบันผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครใช้พอแล้วนะครับลำพังแค่ตัวแอปเองก็พื้นที่เยอะมากๆแล้วนะครับยังไม่นับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออีกผมว่า หกสิบสี่ กิกเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับ iPhone สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อ สิบสอง จริงอาจจะต้องซื้อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใช่ไหมพอซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกปุ๊บราคามันจะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับเห็นปะส่วนต่างระหว่างตัว iPhone สิบสอง กับ iPhone สิบสาม เนี่ยราคามันต่างกันไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเราค้นหา iPhone สิบสาม เห็นไหมตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม นะครับ สิบสาม เนี่ยความจุเริ่มต้นมันมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับราคามันคือ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทยังไม่ใส่โค้ดส่วนลดเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัว iPhone สิบสอง ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยนะครับผมว่า iPhone สิบสาม ดูน่าสนใจกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเทียบแค่ตัว สิบสาม กับ สิบสี่ เป็นหลักเลยนะครับสำหรับราคาของ iPhone สิบสาม เพื่อนๆรู้แล้วเนาะประมาณ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นห้าร้อย บาท สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทสำหรับเครื่องมือหนึ่งนะครับมีโค้ดส่วนลดมากมายถ้าเกิดใส่โค้ดส่วนใหญ่ลดประมาณ พัน ถึง สองพัน บาท ก็จะซื้อได้ในราคาต่ำ สองหมื่น แล้วนะครับส่วน iPhone สิบสี่ เนี่ยราคาที่อยู่ในตามออนไลน์ต่างๆก็ให้ดูไปแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือผมเจอถูกสุดที่ไม่มีโค้ดเลยนะครับประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทเพราะฉะนั้นใส่โค้ดลดประมาณเหมือนกันครับ พัน ถึง สองพัน บาทก็จะเหลือประมาณสัก สองหมื่นสองพัน บาทเพราะฉะนั้นส่วนต่างของราคามันจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าความน่าสนใจความแตกต่างของสองรุ่นนี้เมื่อเราจะตัดสินใจซื้อณวันนี้เนี่ยตัวไหนจะน่าสนใจมากกว่ากันนะครับความแตกต่างนะครับระหว่าง สิบสี่ กับ สิบสาม ถ้าเอาภายนอกเลยนะครับความแตกต่างภายนอกเลยนะครับแทบไม่มีความแตกต่างเลยนะครับทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดเท่ากัน หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็น Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เหมือนกันนะครับเป็นจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกันนั่นแหละกล้องวางในแนวทะแยงเหมือนกันทั้งคู่นะครับเรื่องของวัสดุตัวเครื่องเป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็นเฟรมอลูมิเนียมแล้วก็ฝาหลังเป็นกระจกนะครับข้างหน้าเป็น Ceramic Shield เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับในเรื่องของตัวสีสันอันนี้มีความแตกต่างและ iPhone สิบสาม เนี่ยสีส่วนตัวผมนะมันจะดูแบบโทนเข้มๆนะครับแม้แม้กระทั่งตัวสี Product Red เหมือนกันเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันพอเป็น iPhone สิบสี่อ่ะสีจะออกไปทางโทนสว่างนะครับอันนี้คือความแตกต่างในเรื่องของตัวสีนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัวชิปประมวลผลล่ะชิปประมวลผลนะครับ iPhone สิบสาม กับ สิบสี่ เนี่ยมันใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับคือชิป เอ สิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูจากหน้าเว็บของ Apple นะครับความแตกต่างของเขาเนี่ยคือตัว iPhone สิบสาม เนี่ย จี พี ยู จะมีทั้งหมด สี่ core ประมวลผลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว iPhone สิบสี่ เนี่ย จี พี ยู จะเป็น ห้า core นะครับ ซึ่งแน่นอน iPhone สิบสี่ ก็จะมีชิปที่แรงกว่า iPhone สิบสาม นะครับ แต่ถามว่าความแรงแตกต่างกันมากไหมนะครับ มีคน benchmark มาจริงๆ ตอนที่ผมรีวิวทั้งตัว สิบสาม แล้วก็รีวิว iPhone สิบสี่ ในปีถัดมาเนี่ย ก็ได้ทำ benchmark ไว้นะครับ ประสิทธิภาพโดยรวมนะ ถ้าเป็นตัว ซี พี ยู นะครับ ชิป เอ สิบห้า ทั้งของ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ เนี่ย คะแนน benchmark แตกต่างกันประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ iPhone สิบสาม แรงน้อยกว่า iPhone สิบสี่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้งานจริงคิดว่าไม่มีผลมากมายนักนะครับ ความแตกต่างจริงๆจะอยู่ที่ตัว จี พี ยู นะครับ จี พี ยู ของตัว iPhone สิบสาม เนี่ยมี สี่ core พอเป็น จี พี ยู ของตัว iPhone สิบสี่ เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า core นะครับ เวลาที่เราทำ benchmark เรื่อง จี พี ยู โดยเฉพาะพวก ทรี ดี Mark เนี่ย คะแนนส่วนต่างที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูจากแอปเกมส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่เราเล่นๆกัน หรือแม้แต่ว่าสัก หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดตัว iPhone สิบสี่ เล่นได้ปรับประมาณไหน สิบสาม ผมคิดว่าแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมากมายนัก เว้นแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมจริงๆเนี่ย สิบสี่ ก็จะดูเป็นตัวเลือกที่น่าจะจบกว่านะครับ แต่ถามว่าถ้าเล่นเกมทั่วไปอย่างเช่นเกมที่มันไม่ได้กินสเปคเยอะอย่างพวก อาร์ โอ วี เนี่ย หกสิบ เฟรมเล่นได้ทั้งคู่นะครับ ทั้ง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ เลย หรือแม้แต่เกม พับ จี เอง ผมว่าปรับตั้งค่าได้พอๆกันนะครับ อาจจะมีแตกต่างเรื่องของเกมที่แบบเป็นพวกกินสเปคเยอะๆหน่อย อย่างพวก Genshin Impact ว่า Honkai Impact พวกเนี้ย iPhone สิบสี่ อาจจะได้เปรียบกว่า ก็เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว จี พี ยู นะ สิ่งแตกต่างถัดมานะครับ คือเรื่องของตัวกล้องนะครับ กล้องเนี่ยมันมาพร้อมกล้อง สอง ตัวเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เซ็นเซอร์หลักความละเอียด เท่ากันทั้งคู่ที่ สิบสอง ล้าน แล้วก็มี Ultra Wide ความละเอียดเท่ากันด้วยนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของตัวกล้องของ สิบสาม กับ สิบสี่ เนี่ย คือกล้องของ iPhone สิบสี่ เนี่ย f-stop หรือว่ารูรับแสงมันกว้างกว่าเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone สิบสาม รูรับแสงขึ้น หนึ่งจุดหก ในเรื่องของตัวความแตกต่างอีกหนึ่งอย่าง คือเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี้ยทั้งสองรุ่นนี้เป็นกล้องหน้าที่อยู่ในกล้องหน้า True Depth เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ความละเอียดเท่ากันเลย สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่าค่ารูรับแสงนะครับ ถ้าเป็น iPhone สิบสาม เนี่ยรูรับแสงจะเป็น เอฟ สองจุดสอง แต่ถ้าเป็น iPhone สิบสี่ เนี่ยเขาจะถ่ายเซลฟี่ได้สว่างกว่านิดนึงอยู่ที่ f-stop หนึ่งจุดเก้า อันเนี้ยมีความแตกต่าง อย่างเห็น ตรงนี้จะมีความแตกต่างเล็กน้อยในกรณีที่เราใช้งานเซลฟี่นะครับ iPhone สิบสี่ จะถ่ายเซลฟี่ได้ดีกว่า iPhone สิบสาม เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถัดมามันจะเป็นพวกฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ iPhone สิบสี่ เนี่ยมันมี Car Crash Detection นะครับ กรณีที่สมมติว่าเราถือ iPhone เครื่องนั้นไปแล้วนั่งรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุรถรถชนจนรถมันคว่ำอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะสามารถยิง เอส โอ เอส ฉุกเฉินได้ทันทีโดยอัตโนมัติ ซึ่ง สิบสาม ทำไม่ได้นะครับ ก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เองนะครับ iPhone สิบสาม ตามสเปคของทาง Apple เขาเนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่มันเล่นได้ สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น สิบสี่ เล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมง อันนี้ความแตกต่างอยู่ที่ตัว ตัวประจุแบตเตอรี่นะครับ iPhone สิบสาม ประจุแบตเตอรี่จะน้อยกว่า iPhone สิบสี่ แต่ iPhone สิบสาม ก็จะมีความบางของตัวเครื่องที่มากกว่านะครับ คือ iPhone สิบสาม เนี่ยบางประมาณ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดเป็น สิบสี่ เนี่ยมันจะมีความหนาที่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ แน่นอนว่าตัวน้ำหนักตัวเครื่อง iPhone สิบสาม ก็จะมีน้ำหนักเบากว่าเล็กน้อยอีกด้วยนะครับ ในเรื่องของตัวโหมดถ่ายภาพนะครับ ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็คือในเรื่องของ Photonic Engine หรือว่าการปรับโทนสีของรูปภาพตั้งแต่ก่อนถ่ายนะครับ มันจะทำได้ใน iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ มันจะมีโหมด Photonic Engine ที่จะปรับได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็จะมีค่า default ประมาณสัก สาม ค่านะครับ ก็จะเป็นค่าปกติ ค่าที่เน้น High Contrast ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ใจมากเนี่ย ผมคิดว่ากล้องของ สิบสี่ กับ สิบสาม อ่ะ ในแง่ของการใช้งานจริงๆอ่ะ ความแตกต่างไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่าย เอช ดี อาร์ ทั้งคู่มาพร้อมกับ เอช ดี อาร์ เวอร์ชันสี่ เหมือนกันนะครับ ก็ถ่ายย้อนแสงถ่ายกลางคืนได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องการบันทึกวิดีโอนะครับ สเปคการบันทึกวิดีโอเท่ากันเลยนะครับ โฟร์ เค หกสิบ ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็สามารถ บันทึกวิดีโอกล้องหน้าเป็น โฟร์ เค หกสิบ ได้เช่นกัน รวมถึงบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแบบ Dolby Vision ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างที่ สิบสี่ มีและ สิบสาม มีคือเรื่องของตัวโหมด Action นะครับ หรือว่าโหมดการสั่นพิเศษเฉพาะนะครับ ที่มันสามารถกดแล้วก็เดินวิ่งถ่ายโดยที่ภาพมันยังนิ่งได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ iPhone สิบสาม ทำไม่ได้ แต่ว่า iPhone สิบสี่ ทำได้นะครับ ส่วนที่เหลือ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เรามาวิเคราะห์จริงๆจังๆนะครับสำหรับตัว iPhone สิบสาม กับ iPhone สิบสี่ นะครับ ถ้าซื้อณวันนี้นะครับ ถ้าเป็นผมเองนะ ผมจะเชียร์ iPhone สิบสาม มากกว่า เพราะว่าส่วนต่างราคาเนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ เอาไปทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอาจจะไปติดฟิล์มเพิ่มไหม ใส่เคสเพิ่ม อุปกรณ์เสริมต่างๆ ซื้อพวกอะแดปเตอร์ใหม่ ซื้อ power bank ได้เลยนะครับ ส่วนต่าง สี่พัน บาทที่มันที่มันแตกต่างกันมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ในแง่ของความแตกต่างอ่ะ พอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ระหว่าง สิบสาม กับ สิบสี่ อ่ะ มีความเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับ สำหรับตัว สิบสาม กับ สิบสี่ อย่างมากก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้องที่ สิบสี่ ถ่ายได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับ หรือมันจะเป็นเรื่องของตัวชิปที่ตัว สิบสี่ เล่นเกมได้ดีกว่า ก็เพียงเล็กน้อยแค่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาทั้งสองตัวเนี้ย มันมีส่วนต่างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้สรุปกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าจะซื้อ iPhone ในตอนนี้แต่ว่า อาจจะงบไม่ถึง iPhone สิบห้า หรือไม่อยากจะจ่ายแพงระดับ iPhone สิบห้า นะครับ iPhone สิบสาม มือหนึ่ง ช่องทางออนไลน์ และที่สำคัญคือซื้อในช่วงที่มันมีโค้ดส่วนลดเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับ เพื่อนๆน่าจะพอทราบแล้วนะครับว่า iPhone รุ่นเก่าตัวไหนนะครับที่เราซื้อตอนนี้ น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอแบบนี้ ถ้าเกิดว่า สนใจในเรื่องของการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ หรือแม้แต่การเลือกซื้อ iPhone iPad ต่างๆ อยากให้เรา ช่วยเลือกซื้อ iPhone รุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ รวมถึงมือถือรุ่นอื่นด้วยนะครับ รวมถึงพวก iPad แท็บเล็ตต่างๆ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปอ่านคอมเมนต์ แล้วก็จะเอามาทำคลิปวิดีโอให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะหกแสนซับแล้วสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ